สามีเจ๊หมูนางบอกว่าอยากกินลูกชิ้นหมูเด้งค่ะแบบเด้งๆลูกใหญ่ๆแต่หาซื้อที่ไหนไม่ได้เลยค่ะเจ๊หมูเลยบอกให้นางทำเองไปเลยจ้ะไม่ต้องไปซื้อเขาปั้นให้เป็นลูกใหญ่ๆตามใจชอบได้เลยนะจะกินกี่ลูกก็ได้ค่ะเจ๊หมูขอตามไปดูนางทำลูกชิ้นหมูเด้งที่ครัวก่อนนะจ๊ะทุกคน เริ่มจากนางจะนำหมูบดเนี้ยใส่ลงในชามค่ะ จากนั้นตามด้วยผงปรุงรสพริกไทยป่นน้ำตาลทรายซีอิ๊วขาว ผงฟู ตามด้วยแป้งข้าวโพด จากนั้นก็คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันดีเลยนะคะให้ส่วนผสมเนี้ยซึมเข้าหมูบดของเราเลยค่ะ ขยำขยำไปเรื่อยๆเลยจ้าคุณสามีออกแรงได้เลยเนาะเสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ก่อนค่ะแล้วนางก็จะมาโขลกน้ำจิ้มกันต่อเลยจ้ะเริ่มจากรากผักชีค่ะใส่ลงในครกโขลกให้ละเอียดแล้วก็มีกลิ่นหอมเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยพริกกระเทียมผักชี โขลกต่อจ้าให้ละเอียดดีเลยค่ะปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาว นางก็จะใช้สากครกเนี่ยกวนๆให้เข้ากันเลยนะคะนางบอกว่าขอรสชาติเปรี้ยวๆหน่อยก็บีบมะนาวไปค่ะบีบลงไปได้เยอะๆเลยนะเพื่อความเปรี้ยวแซ่บความหอมค่ะใช้สากกวนอีกรอบแล้วก็นำไปพักไว้ก่อนค่ะถึงเวลาต้มลูกชิ้นของเราแล้วจ้ะ ตั้งกระทะตามด้วยน้ำเปล่าค่ะเทลงไปได้เลย รอจนน้ำเดือดแล้วนางก็จะนำหมูบดที่ปั้นไว้แล้วค่ะค่อยๆนำลงไปต้ม อันนี้ต้องต้มตอนน้ำเดือดนะคะ ใส่ลงไปทีละก้อนค่ะเพื่อไม่ให้ลูกชิ้นของเราติดกัน หรือใครที่อยากจะปั้นเป็นรูปอย่างอื่นก็ตามใจชอบได้เลยค่ะลูกใหญ่กว่านี้ก็ได้นะแต่ว่าต้องเอาไว้เท่าๆกัน ต้มไว้สักพักหนึ่งเลยนะคะจากนั้นก็คอยคนค่ะดูว่าลูกชิ้นของเราเนี้ยสุกดีหรือยังพอสุกแล้วก็ค่อยๆตักขึ้นมาพักให้สะเด็ดน้ำค่ะ แล้วก็นำไปพักไว้ในน้ำเย็น แล้วนางก็จะเช็คดูค่ะว่าลูกชิ้นเนี่ยสุกหรือยัง แล้วก็หายร้อนหรือยังเพราะว่าหิวมาก เสร็จแล้วนางก็ยกไปจัดใส่จานมาเลยจ้ะเพิ่มผักจากสวนหลังบ้านสักหน่อย ดูสิทุกคนลูกชิ้นหมูเด้งน่ากินแล้วก็ดูนุ่มมากเลยค่ะมาค่ะทุกคนมากินลูกชิ้นหมูเด้งกันนางบอกว่าขอชิมก่อนนะจิ้มน้ำจิ้มสูตรเด็ดของนางไปอีกค่ะแล้วก็กินไปเลยจ้ะลูกใหญ่ๆไม่พอจ้ะนางขอกินเพิ่มเข้าไปอีกสูตรนี้เอาไปทำขายได้เลยนะคะทุกคนเพราะว่าทำง่ายมากสามีเจ๊หมูเนี่ยขอการันตีเลยจ้า confirm ใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทางจับยวนผัดไทยและขนมจีนหมูหิวทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ID @หมูหิวมาได้เลยเจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะจ๊ะ